เทคโนโลยีแล้วเนี่ยหรือเป็น ไบโอ นาโนทูเนี่ยแมลงศัตรูพืชมันจะหนีหมดนะครับมันหนีหมด อันที่สองนะครับนี่ข้อเห็นชัดเจนนะครับเมื่อใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย เรียกว่ามันสร้างสารอีกตัวหนึ่งเรียกคลื่นความสั่นสะเทือนนะครับ ที่ท่านดอกเตอร์อีฮะเป็นคนเขียนไว้นะคลื่นความสั่นสะเทือนทำให้ต้นข้าวในนาเนี่ยทั้งแปลงนะครับสูงเหมือนกันหมด เห็นชัดเจนครับถ้าเห็นถ้าถ้าแปลงไหนข้าวสูงเท่ากันเนี่ยคือใช้ จุลินทรีย์นะครับ ต้นข้าวทุกต้นฟอร์มต้นจะเหมือนกันหมดนะครับ รวงทุกรวงจะเหมือนกันหมด เมล็ดทุกเมล็ดจะเหมือนกันหมดนะครับ ทั้งแปลงนะไม่ใช่ต้นเดียวนะครับทั้งแปลงนี่เห็นชัดเจนนะครับ ถ้าปลูกมะละกอเนี่ยมะละกอทุกลูกจะเหมือนกันหมดนะครับ ปลูกทุเรียนทุเรียนทั้งต้นนะครับลูกเหมือนกันหมดนะครับ นี่นี่ข้อแปลกนะ เราไปทดลองหลายแห่งนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดตราดเนี่ยเราไปทดลองหลายครั้ง ผู้ว่าตราดก็เคยส่งเสริมให้เราไปช่วยชาวบ้านที่จังหวัดตราดนะครับ อาจารย์เบญเบญจวรรณอ่านเรืองนะครับผู้ว่าจังหวัดตราดสมัยก่อนนี้ท่านเกษียณแล้ว เพราะนั้นตรงนี้เป็นข้อดีของจุลินทรีย์ว่ามันสามารถสร้างคลื่นความสั่นสะเทือนนะครับ ผลไม้ทุกต้น จะเหมือนกันหมด ผมไปทดลองกับน้อยนาที่ เขาใหญ่นะครับทั้งแปลงเก้าสิบกว่าไร่ ปรากฏว่า ทั้งแปลงนะครับเก้าสิบไร่ สุกพร้อมกันหมดเลยครับเก็บไม่ทันนะ
<laughs> สุด
นี่คือปัญหา แล้ว เมื่อเรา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 ซื้อมานะครับไปที่บ้านปกติน้อยหนามันจะสุกมันพร้อมกันใช่ไหม
ครับ
ถ้าซื้อมาหนึ่งถุงทั้งถุงสุกเหมือนกันหมดเลยครับพร้อมกันหมดเลยกินไม่ทันนะ นี่นี่คือข้อเสียนี่พวกเห็นมาแล้วทั้งหมดพวกนี้นะฮะ หรือเราไปทดลองกับ
กินอะไร
ผักคะน้า ที่ที่เขาใหญ่เหมือนกันนะครับ ทั้งแปลงนะครับ ผักคะน้าทั้งแปลงสูงเท่ากันหมดนะครับ ทุกต้นจะเหมือนกันหมดนะเรามีรูปใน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  powerpoint นะครับ ทีนี้ข้อเสียหนึ่งต้นมันใหญ่เกินไป ใหญ่กว่าปกตินะครับต้นใหญ่ อันที่สองเนี่ยแมลงไม่มาเจาะใบเลย
<laughs> ไม่มีเจาะเลย
มีปัญหา
นี่คือปัญหา
มีปัญหา
ไปวางตลาดขายไม่ได้ครับ
ขายไม่ได้
เขาจะเลือกที่มีแมลง
เพราะ คนซื้อไม่กล้าซื้อว่านี่ฉีดยาฆ่าแมลงอย่างหนักเลย
ชัวร์
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับขายไม่ได้ครับ ใบใหญ่เกินไป ใบไม่มีรอยหนอนกินเลยครับ ต้องอธิบายเขาบอกทำยังไงดีให้มีหนอนกินบ้าง <laughs> เพื่อจะขายได้
อืม
ผมไปทดลองกับมังคุด ที่เขาสมิงนะครับจังหวัดตราด มังคุดต้นเมื่อก่อนเนี่ยเขาได้ประมาณร้อยกิโลนะครับหนึ่งต้น ใช้กับผมปีเดียวนะครับจากหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยกิโล นี่เห็นมากับตาเองนะครับที่เขาสมิง มังคุดหกลูกกิโลนะครับ ผมบอก หกลูกกิโลมันมันมันบอก บอกเจ้าของสวนว่าระวังนะเดี๋ยวหาคุณโกงตาช่าง
สมบูรณ์
มันลูกมันใหญ่ครับแต่ลูกมันเหมือนกันหมดนะครับนี่เห็นว่ากับตาหมดแล้วนะครับ
อืม
เขาเคยใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย ปี หลายตังค์นะครับ ใช้ของผมต่อต้นนะครับหกสิบบาทต่อต้น ค่าปุ๋ยนะ หกสิบบาทถูกมาก
ปี
แล้วก็ขายกิโลละร้อยสี่สิบนะต้นได้สามร้อยกิโลนะครับต่อต้นเฉลี่ย
รวย
นี่คือที่เห็นมาทั้งหมดนะครับ ทุเรียนถ้าทุกคนอยู่จังหวัดตราดน่ารู้จัก ทุเรียนทองบูรพา เด็กหญิงเจ้าของสวนนะครับหน้าตาดี ดอกเตอร์บอกว่าเอ๊ะทำไมหนูไม่เรียนจบปริญญาตรีก่อนนะ ค่อยมาทำสวน เด็กตอบว่าไงครับ หนูจบปริญญาตรีนะครับ ออกมาได้เดือนหมื่นห้าพันบาท หนูขายทุเรียนนะครับ เดือนละล้านกว่า เขาส่งเมืองจีนหมดนะครับมันเราไม่ได้ไม่ค่อยขายนะทองบูรพาทุกคนรู้จัก ที่จังหวัดจันทร์และจังหวัดตราดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอาชีพเกษตรเนี่ยถ้าทำให้ดีนะครับเป็นเศรษฐีได้ ยกอย่างง่ายเราสามารถกำหนดรายได้ได้เองนะครับทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนี่เป็นต้นนะครับอาชีพอื่นทำไม่ได้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเราได้เห็นประจักษ์ว่าการใช้ ไบโอ นาโนทูนะครับให้ผลผลิตทางเกษตรเพิ่มขึ้นอย่างน้อยเท่าตัว องค์การสวนยางนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผู้อำนวยการองค์การสวนยาง ทำสัญญากับผมนะครับเป็นปีผมส่งทุกเดือนนะครับ ก็ทำงานวิจัยให้ผมเรียบร้อยหมดที่องค์การสวนยางที่ที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับปรากฏว่าน้ำยางเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ สามเท่า และความเหนียวก็มากกว่าเดิมด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อพิสูจน์เราเห็นมาหมดแล้วว่า จุลินทรีย์สามารถเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรได้ ที่องค์การสวนยางนะครับ เห็นชัดเจนนาข้าวจากเจ็ดสิบถึงร้อยสี่สิบตัน สวนยางเพิ่มอย่างน้อยสามเท่านะครับมันสำปะหลังเนี่ยเพิ่มมากนะครับ ชาวบ้านปลูกได้ประมาณสองตันสี่ตัน ใช้จุลินทรีย์การันตีนะสิบห้าตันอัพ ทำได้นะครับ ทีนี้คุณวาสาบอกผมว่าการปลูกมันสำปะหลังเนี่ย เดิมไปใช้เวลาแปดเดือนถึงหนึ่งปีเรียนเก็บเกี่ยวผล แต่วาสาบอกว่าสี่เดือนก็ได้ผลเท่ากัน นี่ผมยังจะดูนะว่าสี่เดือนได้ผลเท่ากับแปดเดือนจริงหรือเปล่า <laughs> ที่คุณประสานนั่งอยู่นี่นะครับก็ก็การันตีได้เพราะถ้าเราลดเวลาได้นะครับทำให้เรา
ครับ
รายได้ก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ หรืออย่างอย่างนาข้าวที่ผมใช้ที่สุพรรณบุรีเนี่ยปลูกปีละสามครั้งนะครับไม่ต้องหยุดเลย พอเกี่ยวข้าวเสร็จย่อยสลายตอซัง พอย่อยเสร็จหว่านต่อได้เลยครับ ทั้งปีทำได้สามครั้ง หรือสองปีห้าครั้งเหล่านี้เป็นต้นนะครับนี่คือการใช้ นวัตกรรมใหม่ทางด้านอาหารพืช เราเองพยายามเลี่ยงคำว่าปุ๋ยเพราะ กฎหมายบอกว่าปุ๋ยต้องจดทะเบียนขึ้นทะเบียน ถ้าไม่ไม่จดทะเบียนขึ้นทะเบียนถือว่าผิด เดี๋ยวถูกจับนะเพราะนั้นเราเลยเปลี่ยนว่าเป็นอาหารพืช พออาหารพืชทีนี้กฎหมายใหม่บอกว่าอาหารพืชก็เป็นปุ๋ยเหมือนกัน <laughs> เลยรู้ว่ายังไงในบ้านเรานะครับ ผมบอกเป็นอาหารเสริมอาหารเสริมก็เป็นปุ๋ยอีกแล้วครับกฎหมายใหม่เนี่ยกันไว้หมดเลยครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะทำ เกษตรอินทรีย์ในเชิง ความเป็นจริงนะครับมันก็ทำยากยกเว้นต้องไปขึ้นทะเบียนก่อนให้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ ต้อง เขาบอกว่าถ้าคุณผลิตปุ๋ยจุลินทรีย์เนี่ยต้องเอาบอกว่าจุลินทรีย์มีกี่สายพันธุ์มีตัวอะไรบ้างไปแจ้งนะครับค่าตรวจสอบแต่ละตัว สองสามหมื่นบาทนะครับ ผมมีสองร้อยกว่าตัวเสียเงินเยอะนะ เพื่อจะทดสอบว่าว่าเชื้อนี้ชื่ออะไร นะครับนี่คือปัญหาบ้านเรา เพราะนั้นก็เป็นเรื่องซึ่งยากแต่ที่ไปเมืองนอกอเมริกานี่ง่ายครับเขาถามว่าตัวนี้ ชื่ออะไร แล้วก็เอามาจากไหน แค่นั้นก็จบแล้ว บ้านเราต้องส่งตัวอย่างด้วยนะครับให้เขาดูว่า เชื้อตัวนี้เนี่ย ตัวอย่างหน้าตาเป็นอย่างไรที่บ้านเราเผลอไปก๊อปปี้ <laughs> เรานี่ยากมากนะครับ ไม่จดสิทธิบัตรนะครับต้องส่งตัวอย่างให้เขาดูว่าเชื้ออะไรอะไร ซึ่งบ้านเราก็เวลาจดจริงๆก็ เอาส่งตัวปลอมให้เขาดู <laughs> ตัวจริงไม่ส่ง ครับโอเคครับถ้าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ ก็เรียนถามได้ผม เองมาช่วยตรงนี้เพื่อให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นนะครับ ตัวของเราเองเราบอกว่าเป็น food safe food safety อาหารปลอดภัยเราไม่ใช่นะครับเราเป็น health food อาหารสุขภาพ
อืม
ไม่ใช่อาหารปลอดภัยนะครับ
อืม
อาหารสุขภาพเพราะว่าจุลินทรีย์เป็นเป็น โปรตีนเซลล์เดียวที่มีอาหารครบทุกตัวครับแล้วก็ ปลอดภัยครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งซึ่ง ผมเองที่มาช่วยก็อยากให้เกษตรกรบ้านเราได้ได้ใช้นวัตกรรมใหม่ๆที่ที่คนอื่นทำไม่ได้พูดง่ายๆคนอื่นทำไม่ได้เลยครับครับผม
อันนี้คือมันก็ดินมันก็ไม่เสื่อมในระยะยาวด้วยถูกต้องไหมครับ ดินดินมันก็ไม่เสื่อมสภาพในระยะยาวถ้าเทียบกับปุ๋ยเคมีมันเสื่อม
ว่า ดินที่เคยใช้เคมีมาก่อนนั้นก็เสื่อมสภาพไปเยอะนะครับเนื่องจากปุ๋ยเคมีเนี่ยมันมีตัวฟิลเลอร์ ผสมอยู่เยอะ โดยเอาหินโพแทสหินฟอสเฟตจากภูเขามาบดใช่ไหมครับมันก็มีเศษหินปนอยู่ในปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยเคมี เอ็น พี เค สมมติสูตร สิบหก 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 ใช่ไหมที่ใช้เยอะ สิบหก สิบหก เนี่ยก็มี ไนโตรเจน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมโพแทส สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ฟอสฟอรัสอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมได้ สี่สิบแปด มันหายไป ห้าสิบสอง นะครับ ห้าสิบสอง คือฟิลเลอร์ จะเป็นดินมั่งเป็นหินปนอยู่ในนั้น พอเราไปใช้ในการ ทำการเกษตรเนี่ยมันก็มีฟิลเลอร์กับเศษหินเนี่ยปนอยู่ด้วย ใส่ปีที่หนึ่งไม่เป็นไรดินยัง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 ดีอยู่ พอปีที่สองปีที่สามดินก็เริ่มแน่นนะครับเพราะมีหิน กับฟิลเลอร์ผสมอยู่ในดิน พอดินแน่นใช่ไหม ดินแข็ง น้ำก็ลงไปไม่ได้ ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มมากกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าใช้แล้วไม่ได้ผลเพราะดินมันแน่นหมดแล้วนี่ น้ำก็ลงไปไม่ได้เพราะดินแน่นสิ่งมีชีวิตในดินก็ตายหมดไม่มีออกซิเจนไม่มีไม่มีน้ำลงไป แต่ใช้ ตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันมีข้อดี เพราะในนั้นจะมีแบคทีเรียมียีสต์อยู่ด้วย ยีสต์เนี่ยทำให้ขนมปังฟูได้ นะครับมันขยายประมาณ สี่ห้า เท่านะแต่ในดินมันทำให้ดินฟูได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเมื่อดินเป็นเป็นฟูมันร่วนซุยได้อากาศลงไปได้น้ำลงไปได้สิ่งมีชีวิตในดินก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมไส้ดวงไส้เดือนจิ้งหรีดมาใหม่เหมือนเดิม อันนี้คือข้อดีของตัวจุลินทรีย์ ตัวมันเองสามารถปรับ พี เอช ดินได้ด้วยเพราะตัวดิน พี เอช เท่ากับเจ็ดเมื่อมันตายลงสมมติว่าสมมติว่าดินเรามีมีห้า พี เอช เท่ากับห้าใช่ไหมบวกเจ็ด สิบสองเอาสองหารเหลือหก หกบวกเจ็ดสองหารอีกทีก็กลายเท่ากับเจ็ดใช่ไหมมันสามารถปรับ พี เอช ในดินได้ด้วยโดยตัวมันเอง และปรับให้ดินร่วนซุยได้เพราะมียีสต์ผสมอยู่ในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อก่อนนี้ ฝนตกหนักๆต้นไม้ในป่าไม่เคยล้มไม่เคยลื่นถลายเลยเพราะว่าดินมันมันมีรูพรุนเพราะมีจุลินทรีย์ในดินอยู่เยอะ ฝนตกลงมาก็ซึมลงไปในดินออกมาน้ำในคลองก็ใสใช่ไหมครับเพราะมัน